สวัสดีค่ะ ก็จะสดๆนิดนึงเพิ่งตื่น นะคะเตรียมของ วันนี้เราจะ ตั้งศาลพระภูมิทำพิธีตั้งศาลพระภูมิ เตรียมผลไม้9อย่างนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะแม่ๆน้องยูกิทุกท่าน สวัสดีนะคะ น้องจะตื่นหนาเลย สดมาก ใช่เดี๋ยวจะท่าลิปนั่นนั้น เปล่า สดแต่ชุดเต็มค่ะเพราะว่า จะไปทำพิธีตั้งศาลอยู่บ้านหลังนี้ บ้านหลังเก่ายังไม่มีศาลพระภูมิเดี๋ยวได้ขออนุญาต ถ่ายอีกใบหนึ่ง ผลไม้9อย่าง อย่างนี้ยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใส่ย่างละสอง ใส่อย่างละสอง เบิ่งมุม สวัสดีค่ะแม่อุ้มจะไปไหนแต่เช้า ลูกมัน เฮ็ดพิธีตั้งศาลพระภูมิค่ะ ตั้งศาลพระภูมิ ที่หน้าบ้าน หลัง นี่แหละค่ะ หลังเก่า มันยังไม่มีศาลพระภูมิค่ะเจ้าของเก่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดไว้ บัดนี้หนุ่มก็หัวจะมีเวลาได้หยุดยาว แต่วันที่นั่นก็จะได้เข้ากรุงเทพแล้ว น้องมีงานอีกทีคืออัดรายการ ของแกมมี่นะคะเดี๋ยว เอาแขวนหน่วยนี่คือว่างาม ใส่ซองหวีหน่อยนี่ได้บ่เนี่ย ได้อยู่ด้วยเนาะคันบ่งามก็บ่เอาแล้วเนาะ ใส่ซองหวีหน่อยก็ได้ จะใช้อย่างละสอง สวัสดีค่ะแม่แต่งตัวสวย แต่งตัวสวยแต่หน้าสดมากค่ะเพราะฝ่าวว่ามีเวลาแต่งหน้า ตกใจด้วยเขาไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ เพราะอะไรเขาใส่แล้วเมื่อวานดูไม่ผ่านมาก เขาเวลาเขาไปตัดลง YouTube ตกใจนะคะแต่ตกใจ ให้เดี๋ยวได้รูปแป้งขึ้นใส่หนาเนี่ย สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ ไม่ได้ตัดอันนี้นอกที่ตั้งแบบใด วางอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวดิ อย่างละสองอย่างละสองเนาะ สวัสดีค่ะ ตื่นแต่เช้า อัน พี่อันตั้งศาลพระภูมิเนี่ยหนู มีหัวหมู มี ผลไม้เก้าอย่าง เดี๋ยว เตรียม ส้มสุกลูกไม้ หาเลือกหน่วยงามๆ น่าจะใช้สองถาด กล้วยแหม เสียดายหวีนี่เนี่ย ใช้อย่างละสองเลยนะ เพิ่นว่าซั่น เก้าอย่าง อย่างละสอง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แม่ๆ ทุกคน สวัสดีพี่เต็ม สวัสดีน้องอู สวัสดี อันซื้อประท่านแม่อุ้มขอเตรียมผลไม้ ตั้งศาลตายาย ศาลพระภูมิและศาลตายาย น่าจะใช้สองถาด ถาดเดียวไม่พอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตกใจวันบ่พอ ใส่พญาตุ่มไปซื้อผลไม้หมู่บ้าน วางบ่พอ ส้มสอง ถาดนี้พอแล้ว เดี๋ยวให้เบิ่ง อาจจะเอามุมสูง ฟ้าไกลเห็นฟ้า อย่าถืออย่าซ่า ความผู้หายมาเยือนเฒ่าแก่ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้นะคะ ให้มุมแบบ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ เจ้า แตงโมก็น่าจะใส่ทั้งสองลูกเนาะ ถาดเล็กไม่ได้แล้วแหละ ยังไม่ได้แบบ บ้านยังไม่เสร็จ แต่ว่าก็ต้องมีศาลพระภูมิ มาสืบของเฮาแต่โดนๆ แต่ว่าบ่ทันได้มีเวลามาตั้งศาล สวัสดีนะคะ สวัสดี ตอนนี้น้องยูอาการดีขึ้นมากแล้ว แต่นอนบ่หลับ เพิ่นนอนมาตี 3 ตี 4 นี่บ่ได้ตั้งศาลนำพ่อกับแม่เพิ่น เพิ่นนอนบ่หลับ เนื่องจากว่าช่วงที่เพิ่นบ่สบายเพิ่นนอนคัก <laughs> อันแม่อุ้มเทียนตั้งศาลพระภูมิอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ บ่ทันได้สวยดอกพี่น้อง บ่ทันได้อันนั้น นุ่งแต่ผ้า เปลี่ยนแต่ชุดสวยซื่อๆ เปลี่ยนเป็นอาบน้ำ สวยหนา ไม่ได้น้ำเป็นอะไร ใช้เช็ดเอา เพราะว่าใช้เก้าอย่างก็ใช้แบบเก้าลูกเลย แล้วไหว้เป็นลูกๆ เลย ถาดนี้น่าจะใส่ได้หมดเลยเนี่ย ก็ถาดหน่อย นี่ตุ่มเกี่ยมหัวหมูแล้วไปเอาหัวหมู ใช้หัวหมูนะคะ จะเป็นประเภทนี้เป็น กระเพาะสอง เอาบักนัดมาตั้งถาดนี้ดีกว่า ถาดนี้จะได้ใส่ อย่างสี่ป่ะ เอาอย่างสี่ป่ะ มันไม่ลงพื้นอ่ะ ถาดก็น้อยหน่อยพี่น้อง ถาดก็ได้ <laughs> ใส่สามอย่าง โอเคเสร็จแล้วหนึ่ง เสร็จแล้วหนึ่งถาด อันนี้หนึ่งถาดอันนี้อีกถาดหนึ่ง สวัสดีค่ะสวัสดีแม่พาเมื่อคืนหนูฝันเกี่ยวแม่ หนูก็ฝันเห็นแม่โดนเลย ฝันเห็นแม่พ่อเมื่อคืน ทั้งหมดน่าจะใส่ทั้งสองพวง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่น้องยูทุกท่านนะคะ ขออนุญาตอันนี้ แต่ง ผ้าผลไม้ ผ้าผลไม้ ครบแล้วนะครบ คือค่ะ คือแล้วค่ะ ครบแล้ว มาคู่ สวัสดีนะคะ เราจะทำพิธีตั้งศาลพระภูมิค่ะ นับเบิ่งกันนะ นับเบิ่งอันนี้กัน1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเค ทุกคนสงสัยไม่มีอุ้มแล้วเอียง นับแล้วก็ลืมกันลง กล้วยหวีนี้ไม่งามเลยอะแต่ที่จริงมันใหญ่ไม่เป็นไร เราเอานี้ ถาดเลยไม่มีถาดใส่หัวหมูก็สองบาท ต้องใส่ผลไม้ไปหมดแล้วอะ เดี๋ยวให้ข้าวต้มมายก ไปซื้อเรา สวัสดีนะคะ ยูกินอนค่ะ เพิ่นนอนบ่หลับตี 3:30ยังแบบ น่าจะหิวแหละคิดว่าเห็นมากิน ขนมธัญพืช เพราะว่าเหมือนว่าสบายท้องขึ้นแล้วก็ แต่หมู่บ้านกินข้าวลงไปกับนี่แอบเจ็บไปละพอกินลงไปมันไปเจอไอ้ตรงที่เป็นแผลในกับแผลในลำไส้อ่ะ มันก็จะมีเจ็บขนาดไม่กินเผ็ดนะ เมื่อวานดูพ่อตุ้มไปปลูกกล้วยแบบที่ดูดีขึ้นมากเลย แมนค่ะเห็ดเรียบร้อยแล้วปลูกกล้วยปลูก ไผ่กิมซุ่งปลูกสารพัดปลูกอย่างหน้าปลูกอีอย่างมันกล้าอย่างหน้าอย่างนั้น ปลูกไว้เบิดค่ะ ไว้อนาคตข้างหน้า ไว้ให้ลูกสาว เป็นมรดกรู้ไหมว่าเขาขายได้ ตอนนี้จะยังไม่รู้ผล แต่อีก15 ปีข้างหน้า มันจะทำเงินไม่ต่ำกว่าต้นละ10,000 บาท สิปลูกจาก1,000 ต้น ไว้ให้ลูกสาว ย่ามขัดสน เดี๋ยวให้พ่อตุ้มมายกนี่กัน ให้ดู พ่อ มายกเอาผลไม้นะแต่งแล้ว ยกมาเลยปะ ยังมันปะ แต่งแล้วเด้เจ้าแบบนั้นมัน สวัสดีนะคะน้องอาการดีขึ้นไหมคะ อาหารอ่อนๆน้องดีขึ้นค่ะแต่เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับ ทำตรงนี้นะคะนี่ไหนใช่ ตัดต้นมะม่วงออกเพราะว่ามันที่บังนาสาร พ่อสวัสดีค่ะพ่อเดินสวัสดีค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ อันนี้เพิ่นนั่น พ่อพุ่มเอาอันฟังทั้งพุ่นบ่พ่อ อันน้อยนี่คือ สารตายายแม่นบ่ สวัสดีนะคะ
อันนี้ให้ปูอันนี้ให้ยา
ขึ้นแล้ว แม่อุ้มขอเลขสวยด้วยนะคะ มีทูบอันนั้นบ่ล่ะพ่อ ไม่สิเอาอันนั้นว่าจุด เดี๋ยวอัน
เที่ยงคมข้างมันเจ้าลงเที่ยง ของเราคุณที่มาข้างมัน
เดินในเดินใน
เดินใน
เดินในตรง
เดินมาหาไป
เดินหาพ่อจุน
เป็นเลย
เดี๋ยว
ไป นอนด้วยคืนขึ้น
เอาบักกันอ้วนคืออันมาอยู่นี่บ่ได้เอาไปขังพุ่นน้ำมูบ่
ยางมาต่ำแต่ก็นอนเตะอยู่ละ
บ่อันไอ้นี่แหม่ไอ้แดงๆนี่แหม่ บ่ได้ไปอยู่พุ่นหวะหมู่คือไปอยู่พุ่น
ที่มันบอกไปมันไปจับนี้ไป
มาโยมมาแต่ใส่บุนี่เคยได้มาที่หลังหมู่ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวแม่อุ้มสิไปอัน เอาธูปปูอยู่ในอันนั้นมาจุดให้
มันนี่คนเดียวนี่ นักข้างนี้มัน
จะนี่
อยู่
เพราะว่ากกบางม่วงนี่คือเฮาสิปล่อยให้อันขึ้นคุ้มเพิ่นบ่ได้เด้เนาะแม่นบ่ ต้องตัดเอาไว้เรื่อยๆจังซี่บ่
ตัดออก
ค่ะ
ทางออกไปเป็น
โอ้บ่มันสิสูงกว่า
หรือว่ามีใบได้แน่เล็กน้อยคือบ่ สั่งกับปลูกดอกไม้ เนาะ
ของประดับประดาไม่นี่ดอกไม้
แต่ว่าสิได้เฮ็ดแนวอันกันบ่ให้หมาเข้าไปกวนเนี่ย
ไอ้มันแสนกับผม
บ้านเลขที่232ค่ะ
ไปที่ลุมเลย
บ้านเลขที่ใช้บ้านเลขที่เดิมแต่ทุกคนย้ายเข้าหมดแล้วนะตอนนี้แม่อุ้ม พ่อตุ่มใหญ่มาอยู่กูเกี่ยวเป็นคนกูเกี่ยวเลยค่ะ
ปวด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  พอมันถือคนอีกแล้วยัง
เพราะว่าบ้านอีกหลังหนึ่งก็ต้องมีคนนั่งหลังนี้ก็ต้องมีคนนั่ง มีอีกหลังก็ต้องมีคนนั่งต้องย้ายกันอยู่
ใช่ไหมเครื่องจับตั้งแต่ไหน
แต่มันอยู่ในเขตอำเภอกูแก้วหมดเลย
นี่ก็เป็นอะไรเนี่ย ข้างบนข้างหน้า เนี่ยเสียแล้วทั้งไล่เนี่ย
เส้น เจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายเพิ่นเฮ็ด อัน มองให้เพิ่นอยู่ ตัดออกแล้วปูนเททับ ทำบ่ปล่อยให้คุ้มก็คือต้องย่านได้ตัดออกอยู่ สิบ่ได้ตัดออกเบิดบ่พ่อสิบ่ได้เอาออก ย่านขึ้นคุ้มปู
ย่านเที่ยงก็ตัดจำเลย
ตัดแล้วก็คือเอาออกไปเลยอย่างสินะแล้วก็หาแต่ไม้ประดับมาใส่มันก็บ่แม่นแนวคุ้มเพิ่นเนาะ
ไม่ประดับ
ค่ะ
ดอกไม้ ประดับดอกไม้ของมัน
เฮงๆรวยๆสาธุค่ะ คือตั้งใจ นานแล้วแหละว่าจะตั้งคนน่ะบ่มีเวลาอยู่พอดีเดือนนี้งานบ่หลายปานใดก็เลยมันมีเวลาช่วงว่าง แล้วเขาก็นับได้มันต้องตั้งวันพุธไหมคะ <laughs> ก็นับว่าทุกเที่ยมาหยุดจังซี่ก็บ่ต้องวันพุธจักเทื่อจังซี่นะ
เดี๋ยวมันก็เสียงเป็นของมัน
อันนี้
คุณกาวคุณเนาะ
แต่ว่าที่ใหม่ที่ทำบ้านหลังใหม่อันนั้นต้องมีพระภูมิก่อน มีเจ้าที่ก่อน อันนี้เพิ่นมีบ้านมาก่อนแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้มี ศาลพระภูมิเจ้าที่ เพิ่นก็ตั้งอกตั้งใจว่าสิ ตั้งพระภูมิเจ้าที่ ให้เจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายเพิ่นได้มี หม่องอยู่ หม่องเซา สาธุสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ
ปูนใหญ่ตัวนั้น อันนี้ปูนเส้น
แก้มยาไม่เพิ่งแก้มยา
น้อยยกแก้มหลัง
ขามาใส่
แก้มไปกลางไปกลางเลย ยังมาหอนลงมันยังลงไปเลยมันมาแตกไปห่าง
ยอดยอดยอดขึ้น
ไปไปเลย
น้อยเออ
เออหมุนหมุน
ลงหอนหอนลงอยู่แล้ว
มันติดแต่ไปร้านดินเพื่อน
เออร้านเพื่อนยอด เอาน้อย
หายามลมยามหยังมาเนาะ มันแม่น
จะหยอดหลายแล้ว จะดึงคนเดี๋ยวก็ได้
จะฟังมา มามาซาเล้งมาเนาะ
เอามันพากันมาจังได๋นี่ มันออกได้อยู่แล้วมันบ่พ่อ
เปิดประตูไว้นะ
อ้าย ดำปี้ เออพ่อนับตังค์แหม ตาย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 
ไปไปละไป
สิใส่ดีๆงามๆบ่ได้นำเขาล่ะเนาะ ตาย ไปเลยไปเลย ชุดแม่เปื้อนแล้วนี่
ไปไปไป
เพิ่นกระโดดเพิ่นเป็นเหยียบขี้ตมมาใส่สุดข่อยแล้ว ดูสภาพข่อยบาน แม่แม่เอ๋ย ดูสภาพ เปื้อนเบิด ไม่อยากพากหมาข่อยมึน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดี ไปเลยไปเลย พัดเอิ้นไปขังบ่ฟังเลยเด้อเนี่ยนึกว่ามันเจ้าเอิ้นมันไปแล้ว
จังหวะมันปิดประตูแล้ว
ไปเลย
ไปมาถามไปกันไปกัน
ไปไปไปเลยหามดื้อ
ไปไปไป เออไปมาซะเร่ง
ก็ได้กิน
คนหงสำไปทั่วที่
อันนี้รถ
เนี่ย
หัวแตก
ตามสบาย
ไอ้เรื่องมันบ้านนั่นน้ำมูกมันอยู่บ้านมันอยู่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงสาธุสาธุ
ว่าไปเฮ็ดงานทีละ
ผู้ไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยตู้เย็นนี่ก็บอกว่า
ท่านเก่าสิอยู่กว่าบ่พ่อหรือจั่งใดหรือปุ่นก็อยู่คือกัน
อยู่โตนแห้งมากมันสิบ่คือเก่า เก่าว่าซั่นห้วย ผมเดินยังถึงบ่ว่าเก่าฮ้อน อยู่ตู้เขามีอยู่ก็เรื่องมาอยู่ตู้เย็น ว่าเอาปูนเอาปูนมันก็ รู้ดอกมันก็ได้
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
จุดเสียออกนี่
อันนี้บัดนี้เจ้าก็สิเอาคุ้มบ่ได้แม่นบ่พ่อตัวนี้ แจ้งไปไล่เด้ คุ้มบ่ได้เด้ อยู่นี่มีศาลตายายนำค่ะอยู่พุ่นมีแต่พระภูมิใหญ่